ร้านลักละหานทรายอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับ เกี่ยวกับสินค้านะครับ เครื่องเสียงมือสองเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับนะ สนใจเบอร์โทร 0857748101 นะครับ ร้านก็ติด อยู่ถนนนะครับ สายอำเภอละหานทรายไปโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนะ ออกจากละหานทรายมาประมาณ นะครับ ออกจากละหานทรายมาประมาณ 1 กิโลนะครับนะก่อนเข้าโรงเรียนรักไทยนะครับ ก็เป็น นะครับเป็นห้องแถวนะครับนี่ มีสินค้ามือสองให้พี่น้องได้รับชมนะครับนะเอา มาถึงแล้วก็จำหน่ายขายกันเลยนะครับนะ ก็เป็นทั้งด้านนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 27 นะครับ นะอ่ะเป็นนั่งร้านนะครับนั่งร้านชุดละ 1,000 บาทนะครับ พี่น้องชุดละ 1,000 บาทเด้อยังไม่ได้ทำสีทำอะไรนะครับ เอาไปเก็บสีเหล็กหนานะครับ ชุดนี้เหล็กหนานะครับใบละ ชุดละ 1,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อนี่ ชุดละ 1,000 บาทนะครับนะมีตอนนี้มีอยู่ที่ 1 2 3 3 ชุดนะครับ3ชุดก็นะครับ มีมา3ชุดนะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องนะครับ ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งของเรา หรือจะเป็นทางด้านหลอดไฟไฟหลักนะครับ ไฟหลักนะครับ ตัวนี้3หลอดนะครับ3หลอดอยู่ที่นะครับ ตัวนี้3หลอดนะ เหล็กนะครับ นะ3หลอดมีเหล็กนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้มี3หลอดก็ขายไปเลยนะครับ อยู่ที่หลอดละ200นะครับ230 บาทนะครับ230 บาทนะครับนะ230 บาท ตัวนี้เป็นหลักไฟเป็นหลักนะครับ นะหรือจะเป็นก้านพัดก็มีเดี๋ยวเข้าก้านพัดไปดูทางใน หรือจะเป็นตู้ 21 นิ้วนะครับ เป็นทางด้านตู้เทอร์โบ 21 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ขายนะครับพี่น้องนะครับ ถ้าขายใบละ 1,900 บาทนะครับ มีขอบเหล็กเด้อพี่น้องเด้อขอบเหล็กสีระเบิดนะครับ ตัวนี้ใบละ 1,900 บาทตู้เทอร์โบนะครับเทอร์โบนะเทอร์โบ 21 นิ้วเผื่อพี่น้องท่านใดสนใจหาอยู่นะครับนะโอ้ขันน็อต นี่เทอร์โบนะครับ เทอร์โบ 21 นิ้วนะครับเผื่อพี่น้องท่านใดหาอยู่ที่อยากได้นะครับ ใบละ 1,900 บาทนะครับ ถ้าเหมาหมดมี 6 ตัวนี้มี 6 ชุดนะครับ ถ้าเหมาหมดก็ลดให้กันนะครับ นะลดให้กันได้อีกนะครับ นะเอาเข้ามาชมนะครับ บรรยากาศภายในร้านเลยนะครับนี่ นะตัวนี้ เทอร์โบ 21 นิ้วนะครับ มีอยู่ 6 ใบ แต่ถ้าเอาก็ลงรถคุยกันได้เนาะอ่ะมาชมเป็นทางด้าน นะครับ ตู้เสียงกลาง เด้ออันนี้เสียงกลางพี่น้องนี่แปลงนะครับ มีชุดแขวน นะชุดแขวนนี่เป็นแขวนแบบเหล็กด้วยพี่น้องนี่ แขวนแบบเหล็กนะครับตัวนี้เป็น2x1นะเซต2x1ตัวนี้ นะครับ 2x1นะครับอ่ะ อันนี้ขายไปเลยใบละ ชุดนี้เอาชุดนี้คู่นี้นะครับ4ดอกนี่4ดอกนะครับ4กลาง กลาง4แหลมนะครับน่าจะเป็นตอง8ตัวนี้เป็นตู้เปล่าใส่ตอง8ได้นะครับตัวนี้อ่ะใบละ600บาทนะครับ600บาทนะถ้าคู่ละ 1,000 1,100 1,100นะครับนะ 1,100 นะครับ 1,100 ถ้าใบนะครับเป็นใบละ600บาทนะครับนี่ดูทางหลังนะครับตัวนี้มี4ใบ นะครับพี่น้องมี4ใบนี่ทางหลัง นะ ทางหลังนะครับ เดี๋ยวมีสายเข้า ครับนี่หรือจะเป็นทางด้านตู้เสียงเบสนะครับช่างนุออเดอร์นะครับออเดอร์ตัวนี้ออเดอร์10ช่างนุนะครับนี่ไม้ยังเปรี้ยนะครับสภาพสวยๆนะครับ นะสภาพสวยๆนะยังเปรี้ยอยู่ตัวนี้นะครับขายไปเลยใบละ 1,700 บาท 1,700 บาทนะครับตัวนี้นะ เจ้าของเดิมเขาซื้อมาใช้ได้แค่ครั้งเดียวเปลี่ยนค่ายนะครับ นะเปลี่ยนใหม่นะครับนี่ นะตัวนี้ นะครับ ตู้ช่างนุตู้เบสนะครับ หรือจะเป็นทางด้านตู้เสียงกลาง นะครับฮอลโหลด 4ดอกนะครับ4ดอกฮอลโหลด4ดอกเหมาะสำหรับสายนะครับรถแห่นะครับ นะตัวนี้ฮอลโหลด4ดอกนะครับ เสียงกลาง15นิ้วนะครับยาว180นะครับ180ตัวนี้ขายอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทนะครับนี่มีตะแกรงนะครับสีระเบิดปากฮอลโหลดสวยๆงามๆนะครับภายใน นะครับนะเอาเข้ามาชมนะครับเป็นทางด้านตู้นะครับตู้เสียงกลาง PN นะครับนี่ตู้เสียงกลาง PN มีบาร์แขวนด้วยนะครับนี่ของ PN นะครับบาร์แขวนมีนะครับตัวนี้มีเบ้านะครับเบ้าหูเหล็กนะครับมียางรองพื้นนะครับเป็นชุดแขวนโรงงานนะครับชุดแขวนโรงงานนะครับนี่ ตัวนี้นะครับแล้วก็มีเพจนะครับเพจหลังไหม นะ ตู้เพจหลังนี่นะครับ นะตัวนี้นะครับเผื่อพี่น้องท่านใดอยากได้ตัวนี้มีอยู่4ใบ นะครับมีอยู่4ใบนะครับ PN นะครับ PN นะครับ Sound Audio นะครับตัวนี้ก็เป็นน้องชายทางละหานทรายอำเภอเดียวกันนะครับนี่ ค่ายอยู่ที่ละหานทรายบุรีรัมย์นะครับนี่ใบละ 1,800 บาทนะครับมีอยู่4ใบนะครับพี่น้อง นะมีอยู่4ใบหรือจะเป็นทางด้าน PS 15 นิ้ว ไม้สวยๆนะครับ ไม้สวยๆเลยตัวนี้ นะครับ PS 15 นิ้วมีตะแกรงนะครับมีเบ้านะครับถ้าแยกก็ขายถ้าแยกตู้เปล่านะครับใบละ 1,000 นะครับ 1,000 ตู้เปล่าใบละ 1,290 บาทเด้อพี่น้องนี่ ตู้สวยๆงามงามมากตัวนี้ตู้เปล่าถ้าพร้อมดังก็ตกอยู่ใบละประมาณนะครับ 2,500 นะครับตกเรทประมาณ 2,500 เนาะพร้อมดัง นะครับมีอยู่4ใบสวยๆนะครับหรือจะเป็นตู้ PMS ช่างปาล์มนะครับช่างปาล์มออดิโอนะครับของบุรีรัมย์ของเรานะครับตัวนี้ เอาตัวนี้เอาไปเลยใบละ 1,390 บาทนะครับสวยๆงามๆ 1,390 บาทตัวนี้สวยสวยงานมือสองนะครับงานมือสองแต่สวย ไม่แตกต่างจากมือหนึ่งเลยนะครับนี่ตัวนี้ PMS นะครับตัวนี้นะมีอยู่คู่หนึ่ง นะครับถ้าเอาคู่ก็ลดให้กันได้นะครับนะมาดูได้อยู่ที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับหรือจะเป็น นะครับซื้อขาย แลกเปลี่ยน return นะครับเกี่ยวกับโอ้พอดีสายเข้ามานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปชมนะครับภายทางในร้านอ่ะตัวนี้นะครับใบละ200 บาทนะครับนี่ตู้เสียงกลาง15 นิ้ว2x1 ใบละ200 บาทเด้อก็มีไม้ นะครับไม้ลอกนะครับใบละ200 บาทนี่ไม้ลอกตามสภาพเอาไปเลยใบละ200 บาทนะครับหรือจะเป็นตู้ W คางหมูนะครับนี่ W คางหมูสวยๆ โอ้งามนะครับสียังแน่นอยู่นะครับเป็นน่าจะรอเรซินนะครับนี่เจ้าของเดิมน่าจะรอเรซินมานะครับ นี่ตัวนี้มีอยู่4ใบนะครับใบละ W นะครับ120คางหมูตัวนี้ขายอยู่ที่ ใบละ 1,000 นะครับ290 บาท 1,290 บาทนะครับตัวนี้ เป็นตู้ W นะครับหรือจะเป็นตู้นะครับ เสียงกลางพร้อมใช้นะครับใบราคาลากยากนะครับ เอานี่เข้ามาชมการพัดการไฟนี่ครับการไฟพัดตัวนี้เอาเข้าไป ให้สายด้วยนะครับนี่มีสายด้วยมีสายไหมมีสายนะครับ ตัวนี้500 บาทนะครับ500 บาทเอาไปเลยครับนี่ ตัวนี้เพื่อพี่น้องท่านใดสนใจ นะครับเป็นทางด้านไฟพัด500 บาทเด้อพี่น้อง นี่ อ่ะมาชมนี่พอดีสินค้าเข้ามาใหม่อีกครับนี่เป็น power นะครับ maximum นะครับ maximum นะ MX 500นะครับตัวนี้ไป5,000ดิ MX 5,000นะครับนี่โอ้ใช้งานข้างในสวยๆอ่ะตัวนี้เปิดไปเลยอยู่ที่ 12,000นะครับ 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 12,000 บาทนะตัวนี้ของใหม่อยู่ที่ประมาณตัวนี้เจ้าของเดิมซื้อมาไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับแต่สภาพโอ้ สวยงามสวยงามสวยงามมากนะครับตัวนี้ 12,000 บาทนะครับนี่ตัวนี้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับสวยๆงามๆนะโอ้ตัวนี้คือมาความหนาอยู่นี่อ๋อตัวนี้ มานี่ Vortex 3600นะครับ Vortex 3600ตัวนี้Vortex 3600 VZ นะครับ 13,500 บาทนะครับ 13,500 บาทนะครับตัวนี้ นะ วอเทค 3,600นะครับใครอยากได้เป็นทางด้านนะครับขุมพลังวอเทคนะครับนะ โอเคครับผมเอามาชมต่อเป็นทางด้าน นะครับตัวนี้เป็น FP 10,000Q นะครับ Eurotech ตัวนี้นะครับขายอยู่ที่ 11,900 บาทเด้อ 11,900 บาทใช้งานได้ปกตินะครับเครื่องก็สวยๆนะครับนะ อ่ะมาชมเป็นทางด้าน network นะครับ network ที่ network แล้วก็มีมานะครับเป็น network นะครับ นะ2x1 1x1 เป็นของอเมเจอร์หรือจะเป็นของนะครับหลายค่ายหรือจะเป็นของตุลานะครับนี่ มีสินค้าเข้ามาให้พี่น้องได้รับชม อ่ะเดี๋ยวพอดีมีสายเข้าด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้านเล็กๆอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นเกี่ยวกับสินค้ามือสองท่านใดสนใจนะครับสินค้าตัวไหนก็นะครับแคปนะครับแคปรูปนะครับ ปั๊บแล้วก็ส่งมาในไลน์เบอร์นี่แหละครับเบอร์ 0857748101 นะครับท่านใด สนใจสินค้าตัวไหนนะครับแล้วก็คุยกันในไลน์ได้นะครับนะสินค้าเราจะส่งให้ทุกวันนะครับสินค้าจะส่งให้ทุกวันนะครับนะเผื่อพี่น้องท่านใดสนใจตัวไหนนะครับนะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากพี่น้องนะครับกด แชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้อัปเดตนะครับสินค้านะครับที่เข้ามาใหม่ให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันด้วยนะครับฝากไว้ด้วยเพียงเท่านี้นะครับนะ สนใจ กับตัวไหนนะครับ นะ สินค้า ที่เข้ามาแล้วก็อัปเดตให้พี่น้องชมเสมอฝากไว้ด้วยเพียงเท่านี้นะครับ ลักละหานทรายสวัสดีครับผม